สายเอ็นตัดหญ้ากับถาดใส่นะครับ จะมีปัญหาก็คือถ้า เอ็นตัดหญ้าขาดนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ต้องถอดออกมา ถอดออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ ก็ทำให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราจะ มีวิธีที่ไม่ต้องถอดนะครับ เปลี่ยนโดยไม่ต้องถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราก็จะ นำสายเอ็นนะครับ มาม้วนตรงปลายนะครับ มัดตรงปลาย มัดให้แน่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้ววัดประมาณหนึ่งคืบนะครับ ของตัวเองนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ จะสังเกตที่ถาด นะครับมันจะมีรูอยู่ สี่รูนะครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมีตรง เราใส่เอ็นนะครับปกตินะครับแล้วก็เสียบเข้าไป จะได้ หนึ่งเส้นนะครับ นี้เป็นแบบเดิมปกติเราใส่แบบนี้ครับจึงต้องถอดออกมาแล้วก็ ใส่เข้าไป จะได้หนึ่งเส้นนะครับ ทำสี่เส้นก็ได้สองเส้นก็ได้นะครับถ้าสองก็ต้องขนานกัน ตรงข้ามกัน ถ้าสี่ก็ใส่ทั้งสี่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะครับ นะครับการใส่นะครับ แต่เราจะใส่ ไม่ได้ใส่ถ้วยรองนะครับ เพราะถ้าใส่ถ้วยรองเข้าไปมันก็จะ ไปกัน นะครับก็จะไม่สามารถ เปลี่ยนได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับก็ จำเป็นต้อง ถ้วยรองออกนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันครับ นะครับหลังจากเราไปใช้งานมาแล้วนะครับ ถ้ามันขาดแบบนี้ นะครับ เราก็ไม่ต้อง ถอด นะครับแล้วก็ ดึงแล้วก็สอดเปลี่ยนใหม่เลย ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณครับ